ของบางอย่างนะครับ ถ้ามันอยู่ถูกที่ถูกทาง มันก็จะมีค่าของมันเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนขวดน้ำนะถ้าอยู่กับคนทั่วไปเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เศษขยะ แต่ถ้าไปอยู่กับเด็กที่เก็บขยะเนี่ยนั่นคือเงิน สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอสองเหรียญที่มีราคานะครับที่ผมรับแลกมาแล้วนะครับผมที่จริงเหรียญเหล่านี้มันมีหลายรุ่นมากที่มีราคา แต่วันนี้ผมขอยกตัวอย่างสักสองเหรียญพร้อมให้ดูรายละเอียดว่าอ่าวิธีการดูแท้วิธีการดูปลอมเนี่ยเข้าดูกันยังไงนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มจากเหรียญแรกเลยแล้วกันนะครับผมเหรียญนี้นะครับจะเรียกว่าเหรียญลูกโลกนะครับผมซึ่งวิธีการดูแท้ปลอมเนี่ยขั้นแรกเราต้องดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะไม่กลมเลยนะครับผมเนื่องจากขอบเหรียญนี้นะครับต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นเหรียญแท้นะครับผมดังนั้นใครที่มีเหรียญแบบนี้เช็คด่วนนะครับว่าของตัวเองเนี่ยขอบเป็นขอบแบบนี้ไหมหรือว่าเป็นขอบแบบอื่น ถ้าเป็นขอบแบบอื่นเนี่ยอ่ะอันนั้นอ่ะคือปลอม ขอบแบบอื่นคือแบบไหนเนี่ยแบบนี้เลยนะอันนี้จะเรียกว่าเฟืองแบบนี้เนี่ยปลอมเลยนะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจะผลิตขอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาหลักพันนะครับซึ่งจะราคาเท่าไหร่นั้นส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับเพื่อนๆโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเหรียญต่อไปกันเลยนะครับว่าเหรียญต่อไปเนี่ยวิธีการดูเหรียญนะดูยังไงนะครับผมขอไปครับมีสะดุดนิดนึงนะ <laughs> คือผมไม่ตัดต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวอาอาจจะใช้เวลานานนะครับผมก็เลยลงสดๆวันนี้นะครับถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเหรียญต่อไปกันเลยนะครับผม เหรียญต่อไปนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับผมเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญประเทศสเปนนะครับเพื่อนๆครับเหรียญประเทศสเปนโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ขอบมันจะไม่เป็นเฟืองแบบเนี้ยมันต้องเป็นแบบอื่นเหตุผลเป็นเพราะว่าอาจจะกันปลอมนะครับ ถ้าสมมติว่าทำเฟืองแบบเนี้ยอาจจะปลอมง่าย แต่ถ้าทำขอบแบบเนี้ยอาจจะอาจจะเลียนแบบยากนะครับผมซึ่งเหรียญนี้นะครับต้องเป็นขอบแบบนี้นะฮะถึงจะแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นเฟืองแบบเนี้ยปลอมนะเพื่อนๆงงไหมครับเหรียญสเปนรุ่นนี้ต้องเป็นขอบแบบนี้เท่านั้นถึงจะแท้ แต่ถ้าเป็นเฟืองแบบนี้ปลอม คือเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะ ถ้าสมมติเราไปเจอเฟืองแบบนี้ ตีปลอมหมดไม่ใช่นะครับ เฉพาะเหรียญนี้นะครับเราอย่าไป เราเราอย่าไปโยงกับเหรียญอื่นๆนะเหรียญอื่นขอบแบบนี้แท้ก็มีนะครับผมเราพูดถึงเหรียญนี้ถ้าเป็นขอบแบบนี้คือปลอม แต่ถ้า ของแท้ต้องเป็นขอบแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆเข้าใจไหมครับผมนะครับผมกลัวว่าพอเวลาดูคลิปผมแล้วนะครับ พอไปเจอเหรียญอื่นที่มีขอบเฟืองแบบนี้ตีปลอมไม่ใช่นะครับผมเราพูดถึงเหรียญนี้อย่างเดียวนะครับ เราอย่าไปโยงเหรียญอื่นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะใครที่มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะหรือว่าใครที่มีเหรียญนี้นะครับก็สามารถที่จะทักแชทมาทางเพจผมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ